แรงงานเขมรตกงานเกือบทั้งประเทศ เพราะนายจ้างไทยไม่เอาแรงงานเขมรแล้ว คนลาวแรงงานคนลาวเตรียมตัวเข้ามาประเทศไทยเรียบร้อยค่ะพี่ๆแห่หลั่งไหลเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เพราะตอนนี้ประเทศไทยต้องการแรงงานลาวค่ะ โอ้โหพี่ๆ ขอบอกก่อนเลยนะ คือคนไทยเนี่ยกับคนลาวเนี่ยคือเป็นพี่น้องกันนะคะ ไปสมัครงานให้น้องค่ะพี่ๆ เพราะว่าน้องจะขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วเถ้าแก่นะคะ คือนายจ้างคนไทยก็ถามว่าเป็นสัญชาติแบบเออเป็นสัญชาติประเทศไหน คือเป็นคนลาวหรือคนพม่าหรือคนกัมพูชา แล้วเขาบอกว่าตอนนี้อยากได้แรงงานลาวอ่าแรงงานลาวคือแบบคนไทยเขาอยากได้ค่ะพี่ๆ เพราะหนึ่งเลยคือสื่อสารเข้าใจนะคะ และก็ เอ่อคนลาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาเบาเข้าใจค่ะนะคะ แล้วแรงงานกัมพูชาล่ะอืม ประเทศไทยไม่เอาอีกต่อไปค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องคือเก่าจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะด่วนๆเลยค่ะ มาพูดถึงแรงงานบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆ <coughs> เมื่ออ่านายกอนุทินรั่นแล้วบอกว่า เอ่อแต่ก่อนนะคะ นายกให้ต่อวัยเอ่อวัยอนุญาตทำงานอืมนะคะ คือเอ่อนายกเนี่ยเห็นแก่ เป็นความเป็นคนเหมือนกัน เออ สงสารคนไทยขี้สงสารไงคะพี่ๆ คือท่านก็ให้แบบ เออไว้ต่ออายุนะคะ คือยังอยู่ในไทยได้ แต่พอสงครามกับเขมรเนี่ย มันเริ่มเริ่มแบบรุนแรงมากขึ้น กัมพูชาพูดไม่เข้าใจ เออนะคะ เพราะฉะนั้นไทยก็จะไม่เห็น อกเห็นใจอีกต่อไปค่ะพี่ๆ คือเอ่อ รายงานออกมานะคะ เมื่อสิบเอ่อแรงงานเขมร จะอยู่ทำงานวันสุดท้ายวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เอ่อหกเก้านะคะ ปีหน้าเนาะนะคะ ใครที่บัตรหมดตอนนั้นอ่ะ อืมนะคะ ก็คงได้กลับบ้านนะคะ แต่ใครที่ยังไม่หมดก็อาจจะได้อยู่ต่อ อืมเนาะ เพราะว่าใครที่หมดแล้วได้กลับบ้านแน่นอน แล้วทีนี้นะคะ แรงงานเขมร ด่าฮุนเซนยับค่ะ เพราะตอนแรกที่ว่าให้กลับบ้านอะ พี่ๆน่าจะจำกันได้เนาะที่ว่าสงครามแรกๆเลยค่ะ เขมรอะแห่กลับบ้านเยอะมากๆแล้ว พอกลับไปก็ไม่มีงานทำไร้งานไร้วี่แววเออเพราะว่าโดนฮุนเซนดอกค่ะพี่ๆโอ้โหรับไม่ได้เลย แล้วสุดท้ายก็อยากเข้ามาฝั่งไทยเหมือนเดิมคือจะมีข่าวออกมาเนาะก็คือลักลอบเข้ามาฝั่งไทยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทางป่าบ้างอ่ะทางน้ำบ้างค่ะพี่ๆคือ มันไม่มีอะไรจะกินอะนึกออกไหมบางคนก็เป็นหนี้เป็นสินเออเขาต้องการแบบ มาหาเงินที่ประเทศไทยนะคะ คือคนไทยเขาก็ไม่อยากมี เอ่อมีศัตรูแรงงานเขมรหรอกนะคะแต่คือ เขามีศัตรู คือแบบฮุนเซนนะคะคือคนไทยเขาค่อนค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เหมารวมนะคะแต่พอความแบบรุนแรงมากขึ้นนะคะไทยก็อดไม่ได้ค่ะพี่ๆเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับฮุนเซน ถูกต้องไหมคะพี่ๆ ฮุนเซนเนี่ยวงการอืม นะคะตอนแรกไทยไม่ได้ได้แรงงานเขมรไปเลยนะ ทีนี้พอฮุนเซนเรียกกลับบ้านอ่ะพวกเขาก็กลับเพราะอะไรคะพี่ๆฮุนเซนขู่ค่ะ ก็คือถ้าไม่กลับมาที่ดินที่นาเนี่ยจะยึดเออนะคะเพราะฉะนั้นแรงงานเขมรเนี่ยก็ต้องกลับไปเนาะ พอกลับไปนี่ก็โอ้โห ลักลอบเข้ามาฝั่งไทยเหมือนเดิม อันที่พวกที่ว่าคนที่ว่า ออกมาล่า ประเทศไทยเนี่ย นะคะคนน้อยคนแหละเออนะคะ เขาก็เคยอยู่ในประเทศไทยแต่พวกนี้ไม่เดือดร้อนค่ะพี่ๆเพราะว่าอาจจะหากินในแบบโซเชียลอะไรต่างๆเนาะหรือว่าอ่าอยู่เมืองไทยนานแล้วอืมนะคะแต่จองหองกับประเทศไทยค่ะพี่ๆเออไม่สำนึกเลยอืมบางคนก็น่าจะได้ผัวคนไทยก็มีนะ อืมแต่พวกเอ่อแรงงานที่ เขมรนะเนาะ แรงงานธรรมดาค่ะพี่ๆคือเขาไม่มีรายได้พวกนี้ ก็อาจจะเดือดร้อนอืมแต่พวกปากดีอินฟูเขมรทั้งหลายอ่ะพูดจังเลย พูดให้ประเทศไทยจังเลยแต่ไม่นึกสงสารประเทศ ตัวเองเลยหรอเออนะคะตอนนี้ค่ะพี่ๆหลังปีใหม่เนาะ นะคะ แรงงานลาวค่ะแห่เข้ามาประเทศไทยเรียบร้อยเลยล่ะค่ะพี่ๆล่าสุดค่ะพี่ๆน้องสาวก็จะขึ้นมาแล้วเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้นะคะ ไปถามงานให้น้องนะคะ ก็คนรู้จักนี่แหละค่ะ แฟนรู้จักกับเอ่อโรงงานค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็ไปถามดู คือก็จะมีเสมียนรู้จักกับแฟนหนูค่ะ คือก็บอกเขาก็บอกว่าอุ้ยงานเยอะมากเลย <laughs> ต้องการด่วนๆเนี่ย ทีแรกว่าจะให้น้องมาหลังปีใหม่ใช่ไหมคะพี่ๆคือ เจ้านายเขาก็บอกว่างานเยอะต้องการตอนนี้ได้ไหมเออขึ้นมาเลยได้ไหมคือถ้าขึ้นมาเนี่ย <laughs> พี่ๆน้องจะมาถึงเนี่ย น่าจะเป็นวันนี้แหละ เออพรุ่งนี้ตีตีตีสี่ตีห้าน่าจะทำงานพรุ่งนี้ทำงานสองวันเองนะ เพราะว่าใกล้หยุดแล้วไง พี่ๆใกล้หยุดปีใหม่แล้ว เออ แต่ว่าเถ้าแก่อยากได้ อยากได้ตอนนี้แล้วก็อยากได้แรงงานคนลาว เออ ที่สำคัญนะนะคะเขาต้องการแรงงานคนลาวจ้ะ นี่แหละค่ะ คือแรงงานคนลาวอ่ะ หนูอ่ะ หนูว่าสมัครงานง่ายเพราะอะไรคะ เพราะว่าคนลาวค่อนข้างที่จะมีน้ำน้ำใจแล้วก็นิสัยดีนะคะ อันนี้คือต้องขอบอกเลยนะชื่นชมประเทศตัวเองเลยเอาจริง ๆ คือแล้วก็เว้าภาษากันฮู้เรื่องเข้าใจค่ะเพราะว่าคนไทยคือกันนะเว้าภาษาไทยเว้าอีสานก็ได้เด้คนลาวนะเออนะคะ และค่อนข้างสิน่าฮักนะคนลาวเนาะงาม เออบ่ได้ย้องเด้ค่ะพี่ๆงามแล้วก็ขาวนะ เออนะคะไผเห็นก็หลงใหลเนาะอืมนะ ก็คือนี่แหละค่ะสาเหตุที่ว่าเป็นหยังสาวลาวเอ่อแรงงานลาวคือ สมัครงานง่ายแท้ง่ายกว่าแบบพม่ากับเขมรอีก เพราะว่าพม่ากับเขมรเนี่ย ถ้าเว้าไทยบ่ได้บางทีเขาก็บ่รับอะค่ะพี่ๆเพราะว่าเอ่อล่ามไม่มีบางที่ล่ามไม่มีเนาะก็ไม่ได้ค่ะ อืมนะ นี่แหละค่ะ ประเทศไทยกับคนลาวคือพี่น้องกัน โอเคค่ะพี่ๆคิดเห็นยังไงคะกับแรงงานลาวเตรียมตัวที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยแล้ว แล้วแรงงานเขมรกลับบ้านไปค่ะนะคะ โอเคเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ ไปก่อนนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย